สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ น้องลูกผสมนะครับ ระหว่างแม่ขนสั้นกับพ่อขนยาวนะครับ ได้น้องมาสองคนนะครับ นี่เป็นคนพี่นะครับ มากิ้งหัวใจ เป็นผู้ชายนะครับ แต่เป็นขนสั้นนะครับ ขนสั้นเหมือนเหมือนกับแม่เขา เดี๋ยวจะมีรูปแม่ให้ดูนะครับ ขนสั้น ส่วนนี้น้องสาวนะครับ ออกทีหลัง น้องสาวคนสวยนะครับ น้องสาวคนสวย เป็นขนยาวครับ คนสวย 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 เรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ ในการผสม เชื่อว่านะครับ ระหว่างขนสั้นกับขนยาวก็จะเป็นไปได้ที่จะมีลูกขนสั้นบ้าง ขนยาวบ้างนะครับ ตอนนี้เด็กๆอายุ ยี่สิบสอง วันนะครับ น้องเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ตอนนี้ได้ ยี่สิบสอง วัน ถ้าเป็นขนสั้นกับขนยาวผสมกันเนี่ย ลูกที่ออกมาก็จะ ก็จะมีทั้งขนสั้นและขนยาวนะครับ ถ้าเป็นขนสั้นกับขนสั้นผสมกัน พ่อขนสั้นแม่ขนสั้น ลูกที่เกิดมาก็จะได้ทั้งขนสั้น และก็อาจจะมีขนยาวติดมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะไปดึงเอายีนของปู่ย่าตายายที่เป็นขนยาวมาก็ได้นะครับ นะแมงมุมมายุ่งน้องอีกแล้ว แมงมุมมายุ่งน้องตลอด แต่ถ้าเป็นขนยาวเนี่ยผสมกับขนยาวนะครับ ถ้าพ่อแม่เป็นขนยาวทั้งคู่เนี่ยเด็กๆก็จะต้องเป็นขนยาวทั้งหมดนะครับ เพราะขนยาวนี่เหมือนเป็นยีนด้อยเนาะ ลูกที่เกิดมาก็จะเป็นขนยาวทั้งหมดนะครับ นี่ก็จากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในการผสมพันธุ์เพาะพันธุ์เชื่อว่านะครับ แล้วก็มีการประกวดด้วยนะครับ สิบกว่าปีละ <laughs> นะครับ นี่พี่ชายนะครับ พี่ชายขนสั้นนะครับ ขนสั้น สีก็จะอ่อนกว่านิดนึงครับ ส่วนนี้เป็นน้องสาวนะครับ น้องสาว คิดว่าน้องสาวน่าจะหน้าตาสวยกว่านะครับ หน้าตาดีกว่าพี่ชายหน่อยฝากติดตามพัฒนาการของเด็กน้อยนะครับ ทั้งสองคนนะครับ จากบ้าน QooBall Chi วาวาด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องโตกว่านี้นะครับ จะอัปเดตให้ดูเนาะว่าพอโตแล้วเนี่ยเป็นเหมือนที่ครูบอลบอกไหมขนสั้นตัวขนยาวตัวจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ